สวัสดีจ้ะวันนี้เรามาเปลี่ยนกระถางน้องไบเดนกันนะคะ ไบเดนต้นนี้นะคะเราซื้อมานานแล้วแล้วก็ยังไม่มีโอกาสเปลี่ยนกระถางน้องสักทีนึงเลยทำให้น้องดูโทรมนะวันนี้เรามีดินกุหลาบนะคะที่เหลือจากการปลูกกุหลาบเราก็เลยมาเปลี่ยนกระถางให้น้องเราจะไม่ลงปลูกเลยนะคะเราจะมาเคาะวัสดุปลูกอันเก่าออกก่อนนะเพราะว่าเราเห็นมีแต่มะพร้าวสับนะคะก็เคาะเท่าที่จะเอาออกได้นะเพราะว่าถ้ามากกว่านี้มันก็จะเป็นการกระทบกระเทือนรากจนเกินไปทำให้น้องหยุดชะงักการเจริญเติบโตหรือว่าน้องอาจจะแคระแกร็นมากกว่านี้ไปเลยก็ได้นะคะจากนั้นเราก็นำไตรโคเดอร์มานะมาลองก้นหลุมและปุ๋ย สิบหก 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 เพื่อให้น้องได้มีธาตุอาหารนะคะแล้วจากนั้นเราก็นำน้องมาวางและก็กลบดินทับอีกทีหนึ่งเป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้ะ